สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เกือบได้ตามหมอ หนุ่มนอนแน่นิ่ง เจ้าหน้าที่ช่วยกันปลุกก็ไม่ตื่น รู้เหตุผลมีหนาว วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน กลายเป็นคลิปวิดีโอไวรัลไปทั่วโลกโซเชียล เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอ เผยให้เห็นเหตุการณ์ที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต เมื่อใกล้ถึงเวลาเที่ยวบินออก ทว่าผู้โดยสารยังไม่ครบพร้อมเผยภาพนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติรายหนึ่ง นอนบนเก้าอี้แน่นิ่งในลักษณะเงยหน้า คอพาดพนักพิง เมื่อเจ้าหน้าที่พยายามเรียก ไม่มีเสียงหรือสัญญาณใดตอบรับ กระทั่งเจ้าหน้าที่สัมผัสร่างกาย ทั้งแตะเขย่าตีเบาๆ พร้อมเรียกไปด้วย ก็ยังไม่มีการตอบรับจากนักท่องเที่ยวคนดังกล่าว จนพนักงานหญิงรายหนึ่งเข้ามาให้การช่วยเหลือพร้อมตรวจเช็คลมหายใจของนักท่องเที่ยวหนุ่มรายนี้ เผยเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจะได้รับมือได้ทันท่วงที และร่วมด้วยช่วยกันพยายามปลุกหนุ่มคนนี้ให้ตื่น ท้ายที่สุดหนุ่มคนดังกล่าวก็รู้สึกตัวจนได้ เขาตื่นขึ้นมาอย่างงุนงง ทำให้ทราบว่าแท้จริงแล้วไม่ได้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินใดๆ เพียงแค่หนุ่มรายนี้หลับลึกเท่านั้นเอง คาดว่าบวกกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เจ้าของโพสต์ถึงกับเขียนแคปชั่นแซวบังตื่นได้แล้ว เครื่องจะออกแล้ว ท่ามกลางโลกโซเชียลกระหน่ำคอมเมนต์กันยกใหญ่ แห่แซวนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวอาทิ เกือบไม่ได้เดินทางซะแล้ว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่ก็หลับลึกเกิน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตื่นยากมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่แอร์วัดชีพจรแล้วฮะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเกือบโทรหาเจ้าหน้าที่แล้ว ทั้งยังมีคอมเมนต์ที่ยืนยันว่าท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตนั้น แอร์เย็นฉ่ำจริงๆ ใครแวะเวียนไปนั่งนานๆ อาจจะมีเผลอง่วงบ้าง งานนี้ทำเอานักท่องเที่ยวถึงกับหลับคอพับกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ